สำหรับเพื่อนๆที่สอบถามมาเกี่ยวกับเรื่องพ่อปู่นะครับของเขาอึมครึมเนี่ยตอนนี้ เราบอกว่า เรามีนะครับ พ่อปู่ที่ แกะจากแร่เขาอึมครึม แร่ศักดิ์สิทธิ์ของ กาญจนบุรี ยิ่งสายมูที่มีแร่เขาอึมครึมที่อยู่ในความครอบครองเนี่ยนะครับ ควรจะต้องมีพ่อปู่เขาอึมครึมเนี่ยติดมาด้วยเอามาบูชาเพื่อทำให้ แร่ศักดิ์สิทธิ์ของกาญจนบุรีโดยเฉพาะแร่เขาอึมครึมเนี่ยมีฤทธิ์มากขึ้น นอกเหนือจากการมีพ่อพ่อปู่แล้วเนี่ย การรับพลังนะครับโดยแสงจันทร์ก็ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น พระจันทร์แดงนะครับหรือพระจันทร์ปกติก็สามารถที่จะมานำเหล็กไหลหรือแร่เขาอึมครึม แร่เหล็กไหลเขาอึมครึมเนี่ยมารับพลังได้ ตรงนี้ต้องบอกเพื่อนๆเลยว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ย นะครับ ที่เป็นธรรมชาติแล้วนำมารับ พลังธรรมชาติเนี่ยจะเพิ่มพุทธคุณและที่สำคัญ ถ้ามีเวลาให้หาน้ำผึ้งแท้นะครับ เอามาบูชาแร่เขาอึมครึมเนี่ยจะทำให้ แร่ศักดิ์สิทธิ์ของกาญจนบุรีเนี่ย จะมีพุทธคุณที่สูงมากยิ่งขึ้นอันนี้ฝากเพื่อนๆใส่บูด้วยครับ